วันนี้เราจะลองมาใช้เมนู ฟู้ดแพนด้า กันนะคะ ในการสั่งเป็น กับข้าวเนาะอะไรก็ได้นะคะ สมมติวันนี้นะคะ เราจะสั่งแต่เมื่อกี้ไม่ทันได้ บันทึกของอาหาร แต่เราจะเป็นของ ขนมหวาน
พี่น้องแบบว่า บางทีพี่น้องแบบว่าอยากสั่งเนาะค่ะเนาะแบบว่า อยากสั่งฟู้ดแพนด้ากินเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ลองสั่งอยู่นี่ได้ค่ะลองเมนูก็หลากหลายเลยค่ะมีแต่อันแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เราจะสั่งขนม อันนี้ค่ะ เป็นขนมไทยเนาะ ร้านหนมอ้อมน้อยนะคะ
มีเมนูอย่างพร้อม มีเมนูวุ้นกะทิเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อะไรนะมิ้วเนี่ย
เต้าหวยนมสดมะพร้าวอ่อน
แล้วก็ขนม
ขนมถ้วยอัญชัน
แล้วก็
ขนมถ้วยใบเตย
กล่องละ6ชิ้นเนาะค่ะกล่องละ6ชิ้นก็ตกประมาณ25บาทเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะสั่งนี่แหละค่ะดอก ถ้วยขนมดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะขนมอัญชันนี่แหละค่ะ จะสั่งประมาณ12เนาะค่ะ12ชิ้นก็ตกประมาณ50บาทเนาะค่ะเนาะ
แล้วก็กดเลือกไปเลย
กดตรงนี้แหละค่ะกดเลือกเลยดอกอัญชันเลยค่ะ ปึ๊บแล้วก็เราก็มากดดูการในตะกร้าเรากด
ดูของในตะกร้า
ดูของดูของในตะกร้าอันนี้ก็พูดผิดเนาะอันนี้ก็บ่เห็นแล้วสายตากันเนาะ
อันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอา2กล่องอะไรเงี้ย มันก็จะมีให้บวกเพิ่มบวกลด เพิ่มลดเองอัตโนมัติ แล้วเขาก็จะรวมเงินให้เราเลยเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเรานะคะจะ อันนี้คือเป็นข้อมูลติดต่อที่เราได้สมัครตั้งแต่แรกละ อันนี้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือเราเลือกของเรียบร้อยละ แล้วเราก็จะทำการดำเนินการต่อ แล้วก็กดไปเลย ออเดอร์ของเราก็จะส่งไปที่ ร้านนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็รอเวลาเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมาส่ง ของให้เรานะคะ มาส่งอาหาร มาส่งกับข้าวให้เรา มันก็จะมีตรงนี้นะคะ ติดตามสถานะการจัดส่ง เขาก็จะบอกเรา ไรเดอร์จะไปถึงในอีก 13 นาที ร้านอาหารได้รับออเดอร์ของคุณแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ค่ะอาลีซื้อ กับข้าวมาแล้วค่ะนี่สั่งฟู้ดแพนด้าเนาะค่ะเนาะอันนี้มีขนมหวานด้วยค่ะนี่ <coughs> ที่อาลีสั่งขนมหวานที่แบบเป็นในดอกอัญชันนะคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะ เด้ค่ะ อาลีสั่งมา2อันค่ะ2กล่อง สั่งจาก ฟู้ดแพนด้าเนาะค่ะเนาะ อาลีบ่ขี้คร้านออกไปซื้อข้างนอกค่ะอาลีก็เลยสั่งเพิ่นมาเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะมานี้มาเหยาน้ำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะเจอกับอาลีอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้อาลีพามากินอาหารตามสั่งค่ะมื้อนี้ สั่งมาจากฟู้ดแพนด้าเนาะค่ะเนาะ อาหารเฮามื้อนี้สิมาแนะนำให้พี่น้อง ได้เบิ่งเนาะค่ะก็คือ ผัดกะเพราปลาหมึกค่ะนี่ค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกเนาะค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะบ่ทันกินข้าวยามตอนเที่ยงเนาะค่ะ มากินข้าวกับอาลีเด้อสีสันมันก็จังซี่แหละค่ะสีสัน ผัดกะเพราปลาหมึกอาลีเทค่ะจริงๆมันมาเป็นกล่องเนาะค่ะเนาะอาลีก็เลยเทมันก็เลยแบบ เพิ่นก็เลยแบบมันก็เลยกระจัดกระจายเนาะค่ะเนาะจังหน่อยมันบ่สวยเหมือนในกล่องเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยของคาวแล้วก็มีของหวานค่ะอาลีก็ซื้อนี่มาพร้อมค่ะ นี่ค่ะ ขนมถ้วยเนาะค่ะเนาะแม่นบ่น้องมิวขนมถ้วยเนาะ ขนมถ้วยดอกอัญชันนะคะเนาะ กล่องละ25 บาทเนาะค่ะเนาะอาลีสั่งมา2กล่องค่ะ สั่งมา2กล่อง เพิ่นเก็บประมาณ60 บาทน่าจะแบบ10 บาทนี่น่าจะเป็น ค่าเพิ่นมาส่งเปล่าอาลีก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน ของแซ่บๆเลยค่ะขนมถ้วยพร้อม มันสิบ่อ้วนสิไปไสเนาะค่ะเนาะเบิ่งนะคะ มีแต่ของ <laughs> ผัดๆทอดๆแล้วก็ของหวานๆเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบ่เว้าหลายคือเก่าค่ะเข้ามาเบิ่งช่องไอรีกะขอฝากเนาะค่ะเนาะฝากพี่น้องกดถูกใจเนาะค่ะช่องไอรีเนาะค่ะแล้วก็ซับตะไคร้พร้อมนะคะ กระดิ่งนะคะมันจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอาลีก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามไอรีทั้งคนใหม่แล้วก็ คนเก่าเนาะค่ะเนาะมาให้กำลังใจให้แฮง มีแรงให้ไอรีได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาค่ะบ่เว้าหลายยาวค่ะมา คำแรกเลยค่ะเนี่ยแซ่บบ่เนาะค่ะเนาะ สั่งฟู้ดแพนด้ามากินเนาะค่ะเนาะแซ่บอยู่บ่เนาะ ปลาหมึกนะคะเนาะ เขาเพิ่นได้บางหลายนะคะเขา คักอยู่ค่ะ มันก็บ่ต่างคืออาหารสั่งเนาะค่ะเนาะตามสั่งอะไรเนาะค่ะเนาะ เสียงดัง มาเด้อค่ะมากินข้าวตอนเที่ยงนำกันค่ะ เสียงมันเข้า <laughs> หลายไปแล้ว ไข่ค่ะ คักดูค่ะ ใช่ค่ะ ปลาหมึกค่ะ ให้เขาหลายพอดค่ะ เขาเพิ่นหลายหนึ่ง มิวมากินของหวานเหรอ ของหวานค่ะเดี๋ยวค่ะกินดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะ กินของหวานไหม เบิ่งแน่ค่ะมันบุอ้วนได้จังไดเนาะค่ะเนาะ ของหวานตามพร้อมนะคะเนาะ พอดีกินค่ะบ่เผ็ดหลาย สั่งนี่ก็บ่ต่างกันหรอกค่ะ เหมือนอาหารตามสั่งนั่นแหละค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะมีขนมจีนพร้อม กินไข่ค่ะมีโปรตีน กินกันหมดค่ะข้าว <coughs> ขนมต่อค่ะ นี่ค่ะ เห็นแล้วเนาะค่ะ <coughs> มีช้อนพร้อมค่ะช้อนไหนมา ลองซิมเบิ่งค่ะของหวานนี่ถูกปากบ่ค่ะ ใส่ดอกอัญชันนะเพิ่นว่า โอ้กลิ่นหอมมะพร้าวพร้อมค่ะ มิว กลิ่นแปลกๆ
แปลกๆนี่คือยังไง
ชิมเบิ่ง มันเป็นกลิ่นแปลกๆยังไงไม่รู้ ใส่มือเนาะค่ะเนาะ ข้างหลังมันค่ะ ข้างหลังนี่เป็นสีนี้ มันสิตกมันชิ้นใหญ่ จังเลย
อืม
โอเค
อืม
โอเคไหม
อืม มันไม่แปลกหรอกอันนี้อร่อย
คักอยู่ค่ะ สีเพิ่น เด้อค่ะ <coughs> ผสมดอกอัญชันไปพร้อมค่ะ มันก็จะมีกลิ่นดอกอัญชันจักหน่อย
เราสั่งมาแค่อันชันอย่างเดียวใช่ไหม
อัญชัน มีกะทิพร้อมค่ะ
ใบเตย
ใบเตยก็มี แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะ
เต้าฮวย
มะพร้าว
เต้าฮวย
เต้าฮวยมะพร้าวค่ะ ประมาณ 4 อย่าง 3 อย่าง 4 อย่าง แต่ลีอยากลองอันดอกอัญชันค่ะ ว่ามันสิแซ่บบ่ คักค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ บ่ค่อยหิวข้าวปานใดค่ะ <coughs> ปกติลีสิกินหลาย กินหลายกว่านี้ค่ะ อากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ มันเฮ็ดให้คนแบบบ่อยากกินข้าวค่ะ อยากกินแต่ของแบบเย็นๆ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ <coughs> เมื่อวานนี้ลีก็บ่ได้กินข้าวหลายเลยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ กินนี่หน่อยหนึ่งค่ะ ปกติอลีจะกินหลาย ค่ะ อลีกะสิจบคลิปแล้วค่ะ อลีฝากให้เด้อค่ะ เข้ามาเบิ่งกัน โดยเมนูไอ้กะเพราปลาหมึกเนาะค่ะ แล้วก็ของหวานเนาะค่ะ ผสมดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะ ของหวานดอกอัญชันนั่น
เขาเรียกอะไรนะ
ลืมแล้วอะ
ขนมถ้วย
เออ ขอโทษนะคะเนาะ ขนมถ้วยดอกอัญชันเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บอยู่ค่ะนี่ กล่องละ 25 บาท คักอยู่ค่ะ สั่งมาจากฟู้ดแพนด้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าคนไหนแบบว่า คือไม่อยากออกไปซื้อกับข้าวข้างนอกเนาะค่ะเนาะ คือแบบอยากสะดวกสบายอย่างเงี้ย เพราะว่าช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะเนาะค่ะเนาะ เราก็สั่งจากไอ้ฟู้ดแพนด้ามากินก็ได้เนาะค่ะเนาะ อลีกะขอขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปอลีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อลีกะบ่รู้สิเว้าหยัง ว่าเว้าบ่ออกเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังสิเว้าเนาะค่ะเนาะ คือเก่าจั่งซี้ล่ะค่ะ อลีคนเดิมเนาะค่ะเนาะ อลีกะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง แล้วกะอย่าลืมเนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งให้อลีเนาะค่ะเนาะ แล้วกะกดถูกใจให้อลี มันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ และอลีจะได้มีแฮงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ อลีกะกราบขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ อลีจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่น้อง